สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้จะพูดเรื่องการหมุน ไล่แคมไล่สปริงวาล์วหน่อย นะอันนี้แคมยกสูงครับ เป็นแนวทางให้วัยรุ่นดูซะหน่อย ก็คือ เราจะรู้ได้ไงว่าสปริงที่เราใส่ไปนั่งไม่นั่งครับ อันดับแรกครับ นี่ครับประกอบ เราตั้งวาล์วให้ชิดเลย ชิดเลยนะครับ ชิดเสร็จปุ๊บ เราก็มา test การหมุนครับ แต่ฝาตัวนี้หมุนผ่านแล้วนะครับ ตอนแรกไม่ผ่าน เอามาเป็นแนวทางครับนี่ครับ แล้วก็หมุนครับ หาจุดสูงสุดของวาล์วแต่ละตัว นะครับ ถ้าผ่านอ่ะ มันจะหมุนนิ่มมือเลยครับ นี่ครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ test ครับ ก็คือถ้าไม่ผ่านอ่ะ หรือสปริงนั่งอ่ะ มันจะชนกึกแล้วก็ไม่ข้ามเลยนะครับ แต่มันจะมีอีกกรณีคือเลียน่ะสาเหตุของ สปริงวาล์วหัก แล้วก็ แคมกุดนะครับ ระวังไว้ด้วยครับ เลียเนี่ยตัวสำคัญเลย นี่ครับ เราทำไงครับ แนวทางเบื้องต้นครับ เวลาเจอสปริงนั่งครับเนี่ยครับ เราต้องหาแหวนครับ แหวนรองสมมติ เราใช้แหวนรอง ไล่สปริงวาล์ว2ชั้น ใช่ไหมครับ แต่2ชั้นน่ะตัวนอกอ่ะมันชอบนั่ง ใช่ไหมครับ ตัวนอกมันชอบนั่งปุ๊บ เราก็ออกตัวหนึ่ง แต่ตัวเดียวทีเนี้ยมันก็ทำให้สปริงอ่ะอ่อน เราก็มีแนวทางมาแก้ครับนี่ครับ พอสปริงอ่อนปุ๊บเราก็ใช้แหวนเดิมแท้เนี่ยมันจะมีตรงกลางสูง มันทำให้ตัวในอ่ะที่เราลอง2ชั้นไปครับ ที่เราลอง2ชั้นไปเนี่ยมันแข็งขึ้นมาทดแทน ค่า K ที่ของสปริงที่หายไปอ่ะ เรามาใช้ตัวในเพิ่มค่า K แทน นะครับ เป็นแนวทางสำหรับ การไล่สปริงวาล์วเบื้องต้นครับ โอเคครับผม